ในพระปรมาภิไธยและคณะรัฐมนตรี ถวายพระราชสมัญญา พระบิดาแห่งนวัตกรรมไทย กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องทิวลิปทองต่อนะคะ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ นะหิเวเรนะเวรานิ เวรระงับด้วยเวรไม่มี
และปิดท้ายวันนี้ค่ะ ไปชมภาพความสวยงามของธรรมชาติ หลังอุณหภูมิลดลงตามยอดดอยหลายแห่งนะคะ มีทะเลหมอกทอดยาวไปตามขุนเขาค่ะ รวมทั้งไปชมดอกไม้เมืองหนาว ที่กำลังเบ่งบานสวยงาม และถ้าโชคดีนะคะ อาจจะได้ชมเหมยขาบบนยอดดอยอินทนนท์อีกครั้ง เราปิดท้ายกันไปด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ